สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ เข้ามาดู เอ่อ อะไรนะ มิวเซียม เอ่อ พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับศิลปะก็บอกอย่างนี้ในพิพิธภัณฑ์นี้นะคะพี่น้อง ไป ไปเดินดูกันค่ะ ไม่รู้ว่าน่าสนใจขนาดไหน แต่ก็ถ่ายเอาไว้แหละ เห็นอะไรก็ถ่ายเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็ของที่เขาค้นเจอค้นพบสมัยก่อนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อะไรก็ค้นเจอค้นพบ เขาก็เอามาเก็บไว้ทำเป็นมิวเซียม เป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ในพิพิธภัณฑ์นั่นนะคะ เล็กๆน้อยๆเขาก็เอามาเก็บมาสอย อ่าที่ยุโรปอะนะพี่น้องค่ะ ของอะไรเล็กๆน้อยๆที่สมัยก่อนอะเขาก็เก็บมาอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะเขาแบบเขาพิถีพิถันนะคะพี่น้องเขามีอะไรไว้ให้นักท่องเที่ยวมาดูมามามาดูมาชมของที่ในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยในหมู่บ้านนี้ที่เขาหาเจอค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยก็อย่างนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยอย่างนี้แหละของอย่างเงี้ยที่เขาหาพบหาเจอในจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่น้องสมัยก่อนเห็นไหมเห็นไหมเขาเอามาปะติดปะต่อเข้าถึงมันจะแตกแล้ว เพื่อที่เป็นอะไรอ่ะจะให้นักท่องเที่ยวมาแล้วก็มาดูอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเนี่ยนี่แหละอย่างนี้แหละ เนี่ยฝรั่งนะเขาพิถีพิถันนะพี่น้องขาเขาเจออะไรเขาก็เนี่ยมาเขียนป้ายติดไว้ให้อ่านว่าเมื่อไรยังไงสมัยไหน ก็อย่างนี้เลยค่ะพี่น้องขนาดแตกๆเห็นไหมปะติดปะต่อกันไม่ได้แล้วเขาก็ยังจะเอามาวงมาวางแนบเนียนนะพี่น้องค่ะฝรั่งอ่ะโอ่งไหอันนี้สวยนะพี่น้องค่ะ สวยนะ ดูสิพี่น้อง ก็เก็บมานะปะติดปะต่อนะ ไม่ได้แล้วก็เก็บมาวางให้นักท่องเที่ยวดู ที่ในเมืองในตำบลของเขาอะนะพี่น้องค่ะ ชิ้นสัดส่วนหาไม่เจอ แต่ก็เอามาวาง ก็ทำเก่งนะ ก็แนบเนียนนะพี่น้องค่ะฝรั่งอะนะ ก็เนียนเนียนนะทำอะไรนะก็ตั้งใจอะนะฝาผนังก็มีภาพวาดนู่นหุ่นนี้ก็เจอมาก็หัวแขนขาดหมดแล้ว ขวด สมัยก่อนเก่าเนาะ แต่ก็เอามาอีก อันนี้อะไรพี่น้องอ่างอาบน้ำหรืออะไรเนี่ยนะ ไว้เก็บน้ำเก็บอะไรเนาะ ดูสิ มันเป็นหินนะ นี่ ใหญ่ใหญ่ มาตรงนี้หินก็แตกหมดแล้ว ติดต่อประต่อไม่ได้ก็ยังเอามาวางอยู่นะพี่น้องค่ะ ก็ดีนะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะพี่น้อง เหมือนกับว่าจะเป็นเหมือนเหมือนโลงศพสมัยก่อนนะเนาะ <laughs> ระฆังนี้สมัยก่อนคงจะมาจากโบสถ์แน่นอนเลยเนี่ย ระฆังของโบสถ์นะ ของเก่าๆ เก่าๆ สลักในหิน <laughs> ภาพสลักในหินค่ะ ภาพเก่าๆพี่น้องเนาะ สลักในหิน พังมันนั่นแล้วเนาะ มันบางอย่างก็แตกหักนะ เขาก็ยังเอามาเก็บนะพี่น้องกา ก็ดูไปเลยค่ะพี่น้องกานี่ สมัยก่อนนานมาแล้วนะ พี่บ่าวบอกว่าขี้เกียจอ่านว่า ไอที่ information มันอยู่ข้างล่าง ก็บอกเขาขี้เกียจนั่งกับเอ่อนั่งกับหัวเอ่อเข่าของเขาที่จะอ่านข้าวนอกนาก็ไม่อ่านค่ะพี่น้องค่ะ มันมันเยอะแยะเกินค่ะ นี่แหละอย่างนี้แหละ ห้องนี้เมื่อร้อย ร้อยห้าสิบปีก่อน ที่เริ่มแรกที่มีอะไรอะพี่น้องผู้พิพากษาหัวหน้าศาลที่ว่าอะไรตัดสินใครผิดใครถูกอันเนี้ยเขาให้ดู ก็มานั่งในห้องนี้แหละ สมัยก่อนเนี่ยอย่างนี้แหละเห็นไหม เห็นไหมนี่พี่น้องเนี่ย เนี่ยมานั่งอย่างนี้แหละ มานั่งตัดสิน ตัดสินใครผิดใครเข้าคุกไม่เข้าคุกโน่นตรงนั้นก็มีฝ่าย ฝ่ายเจ้าทุกข์ฝ่ายผู้ทำผิด เริ่มเมื่อก่อนร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยห้องนี้เขายังเอาไว้ให้ดูเนาะแล้วมาห้องนี้ Dit is welke kamer, lieverd? Hm? Hm? ห้องนี้หลังจากที่
Weet ik niet, van de kerk komt deze kamer volgens mij.
สวยนะพี่น้อง ก่อนที่จะเข้าไปนั่ง <laughs> นั่งตัดสินนะ ต้องมาประชุมในห้องนี้ก่อน <laughs> อันนี้เป็นเครื่องแต่งตัวมงกุฎ มงกุฎของราชินีสมัยก่อนค่ะ ราชินีคนนี้แหละ ของใช้สมัยก่อน ก๊อกน้ำ รูปภาพนะเขียนภาพเยอะนะสมัยก่อนนะ ตู้ อุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านสมัยก่อน ห้องนี้ก็ภาพเขียนภาพวาดอีกแล้วค่ะ เยอะแยะเนาะ สมัยก่อนนะไม่มีกล้องถ่ายรูปโน่นนี่นั่นนะพี่น้อง แล้วทีนี้เขาก็จะอยากดูอะไร ความทรงจำอะไรก็เขียน เขียนภาพกันเอาไว้นี่ เนี่ยเขียนภาพกันเอาไว้อย่างนี้เนาะ สมัยก่อนนะพี่น้องค่ะ นี่ นี่สมัยก่อนนะ บ้านจ้องนะ ก็เขียนภาพเหมือน เหมือนวินเซนต์นั่นแหละ เขียนภาพ <laughs> เหมือนวินเซนต์แฟนโก๊กนั่นแหละ เครื่องถ้วยจานสมัยก่อน โอ้ย งามหลายกับพี่น้องดูลวดลายสิ งามหลายนะพี่น้องค่ะ โอ้ งามมากเลยอะ นะ นะ เห็นไหมคะ ชุดเป็นชุดเลยนะ งามหลายอะพี่น้อง โอ้ย ชุดกาแฟนะ ชากาแฟ งามงามพี่น้องค่ะ อันนี้รู้สึกว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะ ของญี่ปุ่น เนี่ย ในนี้เป็นสไตล์ของญี่ปุ่นนะ ตั้งจานตั้งอะไรนั่นแหละ หมดเลยนั่นแหละ อุ้ย งาม เนี่ย โถเรื่องอะไรอันใหญ่ใหญ่ไว้ใส่อะไรอ่ะเนี่ย งามหลายอ่ะ อยู่ชุดนี้ที่พี่น้อง นี่อันนี้อันนี้ดูสิ งามงาม งามจังอ่ะดูสิพี่น้องแต่ละชุดโอ้ย งามนั้นเป็นอะไรนาฬิกา ชุดชา หม้อใส่ชา โอ้ดูตรงนี้ที่พี่น้อง งามงามนะ งามนะพี่น้องดูสิ ไอ้อะไรอะแจกันเหรออันใหญ่ๆอะนะ ไว้ใส่ดอกไม้แบบใหญ่ๆอะนะพี่น้องกาเนาะ แจกันเนี้ย โอ้โหงามมากเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็แจกันนะ ใส่ดอกไม้หลายสีหลายแบบนะ พิพิธภัณฑ์เขาก็เก็บเอาไว้นะพี่น้องเนาะ งามมากเลยอ่ะเนี่ยเห็นเห็นชัดๆไหมคะพี่น้องค่ะ เนี่ยของญี่ปุ่นนะ งามหลายค่ะ ดูสิพวกจานพวกอะไรนะพี่น้อง แจกันเนี้ยสวยนะแจกัน งามเหรียญเครื่องราชต่างๆในสมัยนั้นนะคะพี่น้องค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย สี่สิบหก ปี หนึ่งปีหนึ่งพันแปดร้อย สี่สิบหก พวกเหรียญเครื่องราชอะไร สุดท้ายแล้วค่ะรูปเขียนค่ะพี่น้องค่ะ รูปเขียนต่างๆดูรูปเขียนนี้สิถ้าเราดูใกล้ๆนะไม่ไม่เป็นหน้าคนนะพี่น้องแต่ถ้าออกมายืนไกลๆแล้วเป็นหน้าคนค่ะพี่น้องค่ะใกล้ๆแล้วไม่เป็นนะ เทคนิคก็ดีนะพูดถึงนะเขา จิตรกรที่เขียนรูปอะค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละ นั่นแหละกันนั้นในในพิพิธภัณฑ์ก็แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆค่ะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Khawnorkna Netherlands นี้นั้นด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ